สายคาเฟ่นี่คือห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปตะลุยคาเฟ่ทั่วกรุงกัน
วิปครีมกับขนมปาร์ตี้รสเลมอนชีสเค้กนะครับ ลองแบบแผ่นซ้ายนะ มันเหมือนวาร์ป
ก็คือแบบเปลี่ยนสถานที่ โอ้
เสียงกรอบมาก
เป็นเม็ดวานิลาเลยอะแล้วพรุ่งนี้ไม่มาแล้ว
เพราะว่า
วานิลาอะไรครับเนี่ย กรอบนอกนุ่มในอืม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 
อืม อืมอืมอืม
อืมอร่อยอะ
กรอบกรอบมากกรอบมาก สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั
เปิดมาอย่างร่าเริงและสีสันเสื้อคือสดใสมาก
บ ใช่
วันนี้ก็คืออยู่กับพลอยค่ะ
อ่า แล้วก็เจครับผม
อ่าวันนี้บอกเลยว่าสายหักหักหักหาคาเฟ่แล้วตลกคาเฟ่
อ่าแล้วเหรอ <laughs> วันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนว้าไปรุยคาเฟ่ร้านดังทั่วกรุงเทพ
เออแค่นี้ยังไม่พอนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเปิดวาร์ปเมนูใหม่สุดชิคด้วยเออ
ใช่ และจากที่เรา research มาแล้วทุกคนแต่ละเมนูคือน่ากินมาก
คลิปนี้เนี่ยใครเป็นสายคาเฟ่คือห้ามพลาดต้องไปโดน
ๆอืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะเปิดมุมเด็ดๆของที่ร้านให้ดูด้วย
อ่า
ใครไปแล้วอยากไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้มุมว่าเอ้ยมุมไหนดี
เดี๋ยววันนี้ เออ ทั้งบรรยากาศทั้งอาหารจัดให้หมดเลยวันนี้
อืม เพราะว่าช่วงเนี้ยเราอินมากชอบไปคาเฟ่แล้ว
โชว์ไปขับรถก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน
ได้เลยจ้าขอคาดเข็มขัดก่อนเลย
จ้า
เพื่อความปลอดภัย
ฉันด้วย จะออกจากซอยแล้วฉันด้วย <laughs> ไม่ใช่แค่เธอ ฉันด้วย มาถึงร้านแรก แรก <laughs> โอ้ไม่ไม่พร้อมกันเลย
เรามาที่
โรงกลึงเหล็ก
ไม่ใช่
จะบอกว่าร้านลับก็ไม่เชิง เพราะว่าเขามีป้ายบอกอยู่แล้วทุกคน
นี่
ชื่อร้านว่าเมคาฟ้าแวบๆไม่ใช่
ไม่ใช่
ชื่อเมทาคาเฟ่แอนด์บิสโต
เมคา
เมทา <laughs> ย้ำให้อีกทีชื่อร้านอะไร
เมคาคาเฟ่แอนด์บิสโตรจะอยู่ข้างบน
เออ ใช่เขาเรียกอะไรเป็นบาร์ลับ
ไปเนี่ยเราขึ้นลิฟต์กันเลยดีกว่า
ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดู ทางเข้าเขาจะแบบลึกลับนิดนึง อ๋อแล้วขึ้นตรงนี้อุ้ยลิฟต์เขาเหมือนในคิงแมนว่ะ ขอบคุณครับอุ้ยบริการดีมาก
ไหนเราทวนเมื่อกี้ดิ
พอปิดประตูเหล็กแล้วค่อยกดชั้นสี่นะครับ
อุ้ยแม่ตกใจ
ตกใจจริงตกใจจริง เปิดดิเปิดนี้ออกเออเปิดนี้ออก
ต้องเปิดเลยเหรอ
เปิด
ดันดัน
เปิด
ดันสิเราไม่
เปิดเปิดได้
เอาเหรอ
เราไม่ดันล่ะ
ไหม แล้วเราต้องปิดให้เขาด้วย
ที่ ที่นี่ที่ไหน
เดี๋ยวเอาแล้วต้องปิดอย่างนี้ให้เขาด้วยเขาบอก
ไม่งั้นมัน
ไม่งั้นมันจะไม่ลงเหรอ
ไม่ลงไป
แล้วก็ต้องเปลี่ยนอย่างนี้ถ้าเราปิดอย่างนี้คนก็จะเปิดไม่ได้
ทุกคนเหรอ
<laughs> แล้วทีมงานมาครั้งแรกก็จะแบบเฮ้ยอะไรขึ้นอ่ะ
ทำไมเปิดไม่ได้
เออ produce เราด้วยโลกด้วยโลกโลกโลกชั่วอ่ะเข้ามานะทุกคนจริงๆเราไม่น่าเสียง
เออเออ และนี่คือคาเฟ่ไม่ใช่
นี่ครับแต่มีป้ายอยู่มีป้ายอยู่
เออ อุ้ย
เพิ่งนะ
เหมือนเหมือน
ลองตัดมันเหมือน mood เปลี่ยนเลยลองแบบแผ่นซ้ายนะมันเหมือนวาร์ป
ก็คือแบบเปลี่ยนสถานที่
เออเป็นไงวาร์ปไหม
วับวับไม่เห็นอะไรเลย
วาร์ปไหมก็ฟุ้งไงสว่างไงสว่าง
วับแบบไม่เห็นอะไรเลย
สว่างเพราะว่าจูนกล้องไม่ทันก็แบบสว่างเลย
นี
สั่ง่มาเรียบร้อย
มีความ cute สุดๆ
อย่างที่บอกไปนะฮะเมนูร้านเนี้ยเขาจะมีความฟูฟูมีความก้อนเมฆ
คือเข้ากับคอนเซปต์ร้าน
เมคาคือเมฆเนาะก็จะมีเมฆเต็มไปหมดเลยก็คือ
อืม เฮ้ยแต่ว่าเขา create นะ ใช้สายไหมมาเป็นก้อนเมฆ
ใช่ มาดูดีกว่าว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันชื่อเมนูอะไรกันบ้างนะทุกคน
ได้เลยเมนูเมคา X ปาร์ตี้ปังเย็น Croffle Mix
นี่ชื่ออาจจะยาวนิดนึงแต่เด็ดแน่นอนเมนูนี้คือเป็นเมนูที่เราวาร์ปมาเพื่อมาร้านนี้เลยเป็นคอฟเฟิลนะฮะแล้วก็
ใช่
top ด้วยไอศครีมวานิลา top ด้วยความหอมหวานของขนมปาร์ตี้รสปังเย็นนมชมพูข้างบนมันจะหอมและเข้ากันมากและที่สำคัญเขานี่เขามีสายไหมสีชมพูมาด้วย
อืม น่าร
รับรองัมีสตรอเบอรี่เอาไว้ตัดรสความหวานอลังการมากและน้ำนี่เราฝากไว้นะนี่คือเมนูอัสดงนี่
ก อ่าแล้วก็นี้มัทฉะเมคา
เมนูเขา create มากๆนี่ถ่ายกลมๆอันนี้เขางงเลยว่ามาร้านคาเฟ่จริงไหม
ถ่ายยัง
อลังการงานสร้างมากคนดูร้อนนึงนะครับ
เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า โอ้
เสียงกรอบมากเสียงกรอบมาก
เป็นเม็ดวานิลาเลยอะแล้วพรุ่งนี้ไม่มาแล้ว
เพราะว่า
วานิลา อะไรคะเนี่ย อืม
ขอไอศครีมบวกกับขนมปาร์ตี้รสปังเย็นนมชมพูซะหน่อยหอมจัง
ตัวคอฟเฟิลเขามีความแบบกรอบนอกนุ่มใน
อืม
อยากกินคู่กับสายไหมเลยอะ
เสร็จแล้วกินคู่กับขนมปังเย็นนมชมพูของปาร์ตี้ได้ texture กรอบและเข้ากันมาก เราใส่ใหม่ล้วนเลยเหรอ
จะบอกว่าไอศครีมอะมันก็จะมีความหอมๆของวานิลาเข้ามาด้วย
ใช่แต่เมื่อกี้พอผมกินคู่กับตัวขนมปาร์ตี้นะฮะมันมีความให้ texture และให้รสปังเย็นนมชมพูเข้ามา
มีความเป็น crumble
เออเป็น crumble เข้ามาทำให้มันมี texture ของความกรอบเข้ามาแล้วก็รสชาติปังเย็นเนี่ยชัดมากๆ
กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนเพราะว่ากินแต่ของหวานไปเสียงแหบเลยฮะแนะนำให้กินรวมกันเป็นคำๆอ่ะ
ใช่
สตรอเบอรี่หน่อยตัดรสชาติ
สตรอเบอรี่
เธอว่าจะกินน้ำได้ไหม
อุ้ย
วิธีกินมันคือแบบนี้นะทุกคนอ๋อแล้วมันจะความหวานตรงแก้นี้มันจะเข้าไปป่าวะพี่อุ้ย
ระวังสายไหมตก
ไม่ตรงหรอกเพราะผมเป็นคนใส่ใหม่เกี่ยวตัว เฮ้ยแต่พอความหวานลงไปแล้วมันหวานเปรี้ยวกำลังดี
เป็นผลไม้ปะ
ใช่
ของหนูบ้างมีความเป็นโอ๊ยน่ารักถ่ายรูปให้หน่อย
ยุคใหม่เราฝากคนดูถ่ายจากในคลิปเลย
ช่วยหน่อยค่ะแล้วส่งรูปมาให้ด้วย
เออแล้วส่งรูปให้นี่
รูปน่ารักที่สุดหนึ่งสองสาม
act หนึ่ง act สอง act สามโอเคฝากแคปมาเลยนะ
เป็นแบบชาเขียวอยู่ข้างล่าง
ต้องคนของเราต้องคนนิดนึง
อุ้ย ใครชอบกินแบบชาเขียวที่เป็นรสชาติแบบนมนำอันเนี้ยดีจริงหนูก็ชอบแต่บอกว่าใดๆก็คือถ้ามาแล้วอ่ะแนะนำให้สั่งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมของเขาด้วยเพราะว่าดีทุกอันเลย
อืม ดีทุกอันโดยเฉพาะเมนูนี้ชื่อเมนูอะไรนะครับพอย้ำอีกทีหนึ่ง
นี่ไงอยู่ตรงนี้เลย
เข้าเลย ลูกค้าใจดีของเราคือ
นี่นะคะทุกคนเมนูนี้นะคะชื่อว่าเมคาเอ็กปาร์ตี้ปังเย็น Croffle Mix เออมีกิจกรรมดีๆด้วยวาร์ปคาเฟ่ไปกับปาร์ตี้
อืม เติมความหวานให้ชีวิต
เพียงแค่ทุกคนนะคะนี่หันหันมาให้ดูอีกรอบสั่งเมนูนี้นะเมคาเอ็กปาร์ตี้ปังเย็น
อืม
Croffle Mix นะคะแล้วก็นี่เราจะได้อันนี้มาขอขอซองหน่อยค่ะ
ครับ นี่ฮะอยู่นี่เลยฮะผมถือ
เราไม่ทำงานเลย
ไม่รู้ว่าอยู่ข้างหลังฮะ
ก็จะได้ซองปาร์ตี้สองรสชาติใหม่นะแต่ว่าจะ
นี่
random ได้หนึ่งซอง
ใช่
พี่แชะรูปคู่กับตัวขนมปาร์ตี้ใหม่
ขนมปาร์ตี้อ่า
เออรสชาติใหม่นะคะแล้วก็โพสต์ใน
ครับ
ไอ จี หรือว่า Facebook ก็ได้นะแล้วทำไงต่อ
ใช่พร้อม จากนั้นนะฮะก็ติดแฮชแท็กตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับก็แคปโพสต์ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมในเพจ Party Snack ได้เลยก็รอลุ้นรับรางวัลเป็นนี่เลยครับ True Money Wallet มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่าง่ายๆเลย
อ่า ง่ายๆแค่แชะโพสแล้วก็แคปโพส
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หนูก็อยากได้
ใช่เดี๋ยวเราต้องมีบ้างแล้วล่ะอ่ะแล้ววันนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะใครดูคลิปนี้แล้วอาจจะชอบหลายร้านวาร์ปแต่ละร้านคือเด็ดทุกร้าน
ไปค่ะทุกคน
เจอกันร้านต่อไป เรามาถึงเนี่ยเรามากระตุกอีกแล้วนะ
ว่าไงคะคุณท่าน
คุณท่านคืออะไร
ร้านเนี่ย
อ๋อร้านมันคือแบบว่าสไตล์
สไตล์ยุโรป
ยุโรปอ่ะเรามาถึงร้านที่สองกันแล้วนะฮะทุกคนชื่อร้านว่าชิงริงริง
อริงอรังอรง
ลิงดิงดองเคยฟังไหมลิงดิงดอง
ไหนร้องไหนร้อง
ลิงดิงดองเนี่ย <laughs> เราเป็นติ่งเกาหลีทำไมเราไม่ร้องลิงดิงดองให้ฉันและฉันเต้นอ่ะก็ร้านนี้นะฮะเป็นร้านที่สองของเราบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเป็นคาเฟ่ที่ดีทั้งบรรยากาศแล้วก็อาหารไป
อ่า อุ้ยตรงนั้นอะเห็นแล้วมีแวว
สวนแบบ
เหมือนเราอยู่ในการ์ตูนอะ
เออเหมือนในการ์ตูนที่ต้นไม้เป็นต้นไม้ยักษ์อ่ะ เก้าอี้ร้อนมากเก้าอี้ร้อนมาก ครับผมนี่
มาแล้วเมนูของเรามีเมนูอะไรบ้างพี่
อันแรกนะครับเป็นปาร์ตี้เลมอนชีสเค้กก็คือสมูทตี้ชีสเค้กเลมอนนั่นเอง ข้างล่างจะเป็นเลมอนเป็นแบบสมูทตี้ด้านบนเนี่ยจะ
อืม
top ด้วยวิปครีมแล้วก็มีขนมปาร์ตี้รสเลมอนชีสเค้กอยู่ข้างบน
ส่วนอันนี้นะคะเป็นปาร์ตี้เลมอนชีสทาร์ตอุ้ยเมนูนี้คุณหนูชอบมาก
อันนี้ที่เราเห็นในตู้
ใช่ ก็เลยจิ้มมาเลยจ้า
ข้างล่างเนี่ยจะเป็นทาร์ตใช่ไหม
ใช่ เป็นทาร์ตแล้วก็จะมีตัวชีสเค้กปะแล้วก็ข้างบนเนี่ยเหมือนช็อกเหมือนช็อกช็อกโกแลต
เป็น white chocolate เหมือน
เหมือน white chocolate เออทำเป็นรังผึ้ง
white เหมือน white chocolate ที่ทำมาเป็นเป็นรังผึ้งมาเหมือนเดิมนะฮะข้างบนก็จะ top ด้วยขนมปาร์ตี้นะฮะรสเลมอนชีสเค้กแล้วก็จะมีวิปครีมไว้กินคู่กันเนาะเออน่ากินมากครับมา
ใช่เลย ขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ่ายรูปถ่ายรูป
อะไรฮะ อะไรอะไร เอ้ยลืม
มาก่อนที่มันจะละลายเราขอลองชิมก่อนเลยอุ้ยหอมมาก
หอมไหม
อ๋อ
โหเธอกินน้ำเยอะมากเลยนะ
เป็นสมูทตี้แบบกลิ่นนมนมหอมกลิ่นตัวแบบเหมือนเรากินขนมเลยอะ
อันนี้ขนาดยังไม่ได้กินข้างล่างนะเราตักนี้ให้ดูเดี๋ยวทุกคนวิปครีมกับขนมปาร์ตี้รสเลมอนชีสเค้กนะครับ
อืม
จบกันไม่หล่นในจานด้วยนะหล่นแบบข้างนอกเลยเดี๋ยวเราค่อยตักใหม่แล้วกัน
นอกจาน
อืม บาย
เต็มคำ
นั่นแน่เรามีตัวอย่างเราเอามือมาลองไว้แล้วนะเราเอามือมาลองเลยนะ
อืมหอมกลิ่นเลมอนมาก
แต่เมื่อกี้เรากินขนาดเราไม่ได้กินคำใหญ่นะกลิ่นเลมอนคือชัดมากเหมือนตัววิปครีมเนี่ยเอามีไว้ตัดรสแล้วมันจะมีความ
มันแบบมันเสริมความนุ่มความนวลมาลองชิมขนมบ้างดีกว่า
เสริมความนุ่ม
อืม ตัวทาร์ตข้างล่างอะกรอบมากส่วนครีมเขาอะจะไม่ได้เป็นชีสเค้กแบบขนาดนั้น
อันนี้เรากินแบบไม่มีวิปครีมก่อน อืมเฮ้ย ตัวครีมเลมอนอันเนี้ยมันไม่ได้รสหวานนะ
พอมีรสชาติตัดเปรี้ยวมันลงตัว นี่แหละ
อันนี้ดีเลยอ่ะ
คือสิ่งที่ฉันชอบ
ดีดีดี โกรธอะไรใครเนี่ย
เทคนิคการกิน
ดึงหน้าด้วยรวมรวมแล้วอันเนี้ยเป็นความหวานได้ดีเลยและเมนูก็ทำมาหน้าตาน่ารักด้วยแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วย
ใช
ทั้งสอ่งอันเลยอันนี้ดีมากๆ
อืม ยังไงก็ฝากกิจกรรมดีๆไว้ด้วยละกันสำหรับใครที่มาเที่ยวคาเฟ่เหมือนเรา
ขายเลยนี่คุณจะขายใช่ไหม
อ้าวแน่นอนสิคะ นี่เลยกิจกรรมนี้นะคะ เพียงแค่ทุกคนนะสั่งเมนูเหมือนเรานะคะปาร์ตี้เลมอนชีสเค้กหรือว่าจะเป็นปาร์ตี้เลมอนชีสทาร์ตเมนูทั้งสองอันเลยที่พวกเราสั่งมา
อืม ครับ
แล้วก็ข้างหลัง
อืม
กิจกรรมนั้นก็คือวาร์ปคาเฟ่ไปกับปาร์ตี้เติมความหวานให้ชีวิตสั่งเมนูที่เราสั่งมาใช่ไหมก็จะได้รับไปเลยนี่ค่ะ
ให้กับชีวิต มามาช่วยถือช่วยถือนี่ไง
พรีเซนเตอร์แล้วหนึ่ง <laughs> นี่ก็จะได้รับไปเลย
ปาร์ตี้สองรสชาติใหม่
ปาร์ตี้สองรสชาติใหม่นะคะ แต่ว่าร้านจะ random ได้หนึ่งรสชาติเท่านั้นได้หนึ่งซองเนาะมีรสปังเย็นนมชมพูนะคะอีกรสชาติหนึ่งเป็นเลมอนชีสเค้ก
อืม อ่า เลมอนชีสเค้กนะครับ
อืมสั่งเมนูมาเรียบร้อยแล้ว แล้วได้ปาร์ตี้รสใหม่มาหนึ่งซองปุ๊บถ่ายรูปเลยค่ะเราต้องแชะแชะแล้วทำไมต้องโพสต์ลงโซเชียลด้วยไม่ว่าจะเป็นไอ
อืม ทำยังไงทำยังไงทำยังไงครับ อ่าถ่ายรูป
จี หรือว่า Facebook นะคะ
พร้อมติดแฮชแท็กนะครับที่ขึ้นตามนี้เลยแล้วก็แคปโพสต์ของตัวเองเนี่ยไปเม้นในโพสต์กิจกรรมของเพจ Party Snack ได้เลยนะก็อยู่บ้านรอรุ้นรับรางวัลเป็น
ถูกต้อง
True Money Wallet มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรามีรูปจากร้านแรกแล้วก็รูปจากร้านนี้และจะมีรูปอีกหลายๆร้าน
หลายๆร้านต่อไปแบบไม่หยุดยั้งเขาบอกว่าเขามีแจกแค่ยี่สิบรางวัลเท่านั้นไปงั้นเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปแบบไม่หยุดยั้ง
ไม่หยุดยั้งแต่ขอกินก่อนได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้สิ ฮัลโหล test ฮัลโหล test
ฮัลโหล test
มาถึงแล้วค่ะที่ร้านที่สาม
มะเขือเทศ <laughs> อย่าเพิ่งเครื่องตก
มาหวานมาหวาน
เบาหวาน
ชื่อร้านว่าใส่นม
ใส่นมไม่ใช่สายนมนะ <laughs> ร้านนี้นะฮะก็เป็นร้านที่นั่งสบายๆเข้ามานี้มีเด็กนักเรียนนั่งอยู่หน้าบ้านเมย์อะไรเงี้ยเหมือนเด็กอยู่หน้าบ้านเมย์ไม่ได้อยู่ร้านนะ
ใช่
<laughs> ยอกยอกยอก
เออ แถวนี้มีโรงเรียนไงเด็กๆก็เข้ามากินกันเยอะแยะเลย
เข้ามากินกันเยอะที่นั่งก็ชิลมากนะฮะเขามีแนวคิดว่าขายเฉพาะนมสะอาดอร่อยแล้วก็ใช้นมร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ว้าวแล้วเขาตกแต่งร้านน่ารักนะเป็นแบบว่าเฮ้ยมองขึ้นไปด้านบนเป็นก้อนเมฆ
นี่ อืม เมฆ ก้อนเมฆแบบสติงจะติ่งครึมๆหน่อยครึมๆหน่อย <laughs> มาดูเมนูกันดีกว่า
ขออันนี้ก่อนเลยเป็นปัง toast นะคะทุกคน top มาด้วยนี่ปาร์ตี้คาราเมลลาเต้และไอศกรีม
อ่านี่ดีกว่านี่เลย
อันนี้ มาแบบจุก
เป็นเมนูที่เรารู้สึกว่าถ้าใครเห็นเราต้องแบบสั่งยิ่งเป็นเด็กนักเรียนเมื่อกี้เราเห็นพอมองเราสั่งตามนะมองอย่างนี้เลย
ๆใช่ อะไรอะอยากกินบ้าง
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก <laughs> ยอกยอกยอกให้มาดูในคลิปอันนี้ชื่อเมนูว่าปาร์ตี้มิลนะครับนมเย็นผสมกับซอสคาราเมล top ด้วยขนมปาร์ตี้รสคาราเมลลาเต้นี่และความคาราเมลลาเต้กับนมอ่ะคือมันเข้ากันมากๆอันนี้แบบอยากให้ทุกคนได้ลองชอบความซ่อมกับมีดมากมากกว่าร้าน
อืม
<laughs> ฮ่าโอ้ยขนมปังกรอบนี
นี่
ขึ้น่มา
อืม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 
อืมอืมอืม
อืม
อะไรครับอะไรครับ
เครื่องทำไม
จริงเร่งเครื่องจริง
อร่อยอ่ะ
กรอบกรอบมากกรอบมาก
อร่อยมาก
อืม
คือตัวขนมปังอ่ะ มันจะมีความแบบกรอบข้างในนุ่ม
อันนี้อร่อย
กินคู่กับตัวปาร์ตี้ที่เป็นรสคาราเมลลาเต้คือมันได้ความหอมขึ้นมาอีกอ่ะ
คาราเมลลาเต้ เอาจริงนะขนมปังอ่ะกรอบมาก
ข้างในนุ่มด้วยนุ่มมากๆอืม
นุ่มอืมไอศครีมเนี่ยเหมือนเอามาตัดรสหวานแล้วมันเข้ากันมากลงตัวเลยอันนี้อันนี้อร่อยเลย อันนี้คือถ้าใครมาร้านนี้นะ
อืม
ต้องสั่งเมนูนี้เลย
ต่อไปหนูจะลองชิมเครื่องดื่มวิปครีมเน้น
น้ำข้างล่างจะเป็นวิปครีมแบบเน้นๆเลยโอ้โห
ๆ อืม ต้องดูดน้ำตามเลย
ตัวนมเย็นเหมือนเอามาเป็นตัดรสชาติเหมือนเอามาเติมกับรสชาติของคาราเมลอร่อยอร่อย
นี่จริง อยากให้ทุกคนมาลองปาร์ตี้โทสกับ
ปาร์ตี้มิลนี่ work มากๆร้านนี้ก่อนไปร้านต่อไปเราฝากกิจกรรมดีๆกับทุกคนดีกว่า
อ่า นี่นะคะวาร์ปคาเฟ่ไปกับปาร์ตี้
เติมความหวานให้ชีวิต
กิจกรรมก็คือเพียงแค่ทุกคนนะคะ สั่งเมนูที่เราสั่งมานั่นก็คือปาร์ตี้
ใช่
toast แล้วก็ปาร์ตี้ milk นะ แล้วก็นี่เขาจะแจกอันนี้มา
อ่า
เป็นปาร์ตี้สองรสชาติใหม่ซึ่งให้หนึ่งซอง
ถูกต้อง อืมเป็นรสเป็นรสอะไรบ้าง
ปังเย็นนมชมพูแล้วก็อันนี้เลมอนชีสเค้กก็คือถ้าสั่งมาแล้วเนี่ยจะได้ไปหนึ่งซอง
อ่า
แล้วก็แชร์รูปไปเลยแชร์คู่กับเมนูที่เราสั่งมาด้วย
อ่า
โพสต์ลง ไอ จี หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำไงต่อคะ
อืม ติดแฮชแท็กนะฮะแล้วก็แคปไปโพสต์ใต้เมนต์กิจกรรมใน Facebook Fanpage ของ Party Snack ก็รอรุ้นรับรางวัลอยู่ที่บ้านได้เลยร้านต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าเด่นเหมือนกันใครที่กำลังดูอยู่นะฮะคุณเตรียม map ไว้เลยรถ map สตาร์ทรถรอได้เลยไป มาถึงร้านที่สี่ของเราแล้วนะครับร้านนี้ตั้งแต่หน้าร้านและเข้ามานะบอกทุกคนเลยว่าเขาตกแต่งได้สวยมากเป็นสไตล์วินเทจชื่อร้านว่าบูเบลนะครับผมนี่
อ่ะ อืมร้านนี้พอเข้ามาในร้านอ่ะก็จะเห็นเลยว่าเขาอ่ะตกแต่งด้วยดอกไม้สีฟ้าสีขาวน่ารักมากเรียกว่าดอกกระดิ่งก็คือ
อืม ดอกไม้ อ่า
bluebell
ชื่อร้านเลยดอกกระดิ่งอาหารของร้านนี้นะบอกเลยว่าก็ไม่แพ้บรรยากาศเลยเพราะว่าเขาจัดสรรมาแบบหน้าตาน่ารักมากและตอนนี้เราสั่งมาแล้วด้วย
อืม ใช่เลย นี่เลยค่ะ
นี่
อันนี้นะคะปาร์ตี้วาไรตี้เซตอ่าอันนี้ก็จะเป็นซูเฟ่แพนเค้กนะคะทุกคนแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมนี่ด้วยปาร์ตี้รสเลมอนชีสเค้กอืม
ใช่ ใช่โหเรียกว่าเซตนี้น่าทานมากและกลิ่นคือหอมเลมอนมากที่เราสั่งมาเป็นน้ำดื่มคู่กันนะฮะก็เป็นอิตาเลียนโซดานะฮะที่ top ด้วยฟองนมแล้วก็ top อีกชั้นหนึ่งด้วยปาร์ตี้ปังเย็นนมชมพูข้างบนนี่คือสองอย่างเนี้ยบอกเลยว่าเข้ากันมากๆ
ว้าว มาลองชิมเลย
อืมแต่จริงๆอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะมองเผินๆนะเหมือน butter beer
มีความแบบเอ้ยน่ารักอยู่นะ
แต่บอกเลยว่ากลิ่นของนมชมพูเนี่ยคือชัดเจนมากตรงฟองนมแล้วเราว่ามันต้องเข้ากันมากๆเลยนะ
อืม โอ้นุ่มมาก
วิปครีมหน่อยสายหวาน top ด้วยปาร์ตี้
หอมกลิ่นเลมอนมาก
เป็นสัมผัสที่แปลกมากแต่เธอลองรีวิวของเธอก่อน
อันนี้ตัวแพนเค้กจะนุ่มแบบละลายในปากไปเลย
อืม
และยิ่งกินคู่กับปาร์ตี้รสเลมอนชีสเค้กอะมันเสริมความแบบเป็นกลิ่นเลมอนเข้ามาอีก ได้ความกรุบกรอบด้วย
เข้าว่า
เข้า
อันนี้เราอยากบอกบ้างว่าเป็นอิตาเลียนโซดาที่ไม่เหมือนใครเลย
อืม
และก็ไม่แย่และก็ดีด้วย คือรสชาติเขาจะออกหวานกลมๆ มีความซ่าแบบโซดานิดๆ แต่จะไม่ได้ซ่าปี๊ดและรสโดดขนาดอิตาเลียนโซดาที่เรากินกันบ่อยๆ รสมันจะกลมและมันหอมและได้ความ ของปาร์ตี้ปังเย็นนมชมพูข้างบน มันเลยหอมหวานเว้ย และกินง่ายทุกคนอันเนี้ยเราว่าคนทั่วไปจะชอบมาก
พี่ลองชิมคู่
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปาร์ตี้แบบบดมาใช่ไหม เหมือนแบบแทง
อืมใช่
crumble อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ โอ้
อืม เราชอบกลิ่นกับรสชาติของเลมอนมาก กลิ่นของเลมอนมันชัดมากทุกคน แล้วก็ตัวแป้งของซูเฟ่เนี่ย ออกนุ่มๆฟูๆ มันมีความแบบเปรี้ยวๆหอมๆของเลมอนอยู่
และเมนูนี้เมนูนี้ถ่ายรูปได้ด้วย
เออ ใช่
พี่ลืมถ่ายรูปไม่โน
ลืมถ่ายรูปจริง เดี๋ยวสั่งอีกเซต
ขอสวยๆนะ
เพราะว่าเมื่อกี้เดี๋ยวเราแบ่งทีมงานกินด้วย เดี๋ยวเราหมดแล้วนะ อีกเซตหนึ่งไว้ถ่ายรูป โอเค
อ่ะ
ปังไม่ไหวจริงๆทุกคนทั้งสองเมนูเลยเราซัดกันเรียบเลยถ่ายรูปก็ได้ด้วย
อืม อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ร่วมกิจกรรมดีๆได้นะ กับนี่เลย วาร์ปคาเฟ่ไปกับปาร์ตี้
ครับ เติมความหวานให้ชีวิต
เพียงแค่ทุกคนนะคะ สั่งเมนูที่เราสั่งมานั่นก็คือเมนูปาร์ตี้วาไรตี้เซตนะคะ
อืม
ก็จะได้รับปาร์ตี้สองรสชาติใหม่ แต่ว่าถ้าสั่งเมนูที่เราสั่งมาก็คือจะได้หนึ่งซองใช่ไหมสมมติได้รสชาตินี้
อ่า
แล้วก็แชะรูปคู่กับเมนูที่เราสั่งมา แล้วก็เอาไปโพสต์ใน ไอ จี หรือว่า Facebook นะคะ
พร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับ แล้วก็แคปมาโพสต์ที่ใต้เมนต์ของกิจกรรมในเพจ Party Snack ได้เลยแค่นี้ก็รอรับรางวัลอยู่บ้านแบบชิลๆได้เลย
อ่า อิ่ม อิ่มไม่ไหว คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแหละ
เวลาเรากินของหวานหนักๆติดๆกันหลายๆร้านอ่ะ
มันจะเชือนเชือนหน่อย
มันจะเชือนๆหน่อยทุกคน
แต่ว่าทริปนี้ทำไมปิดแล้วเราต้องล่าเริง
ล่าเริงเพราะว่าเรามีแต่ร้านเด็ดๆที่เราพาทุกคนไปวาร์ปวันนี้ เป็นไงกันบ้าง อิ่มหนำกันไหมเออ
อิ่มมากแล้วที่สำคัญคือได้รูปด้วยอืม
ใช่ได้ทั้งรูป ได้ทั้งเมนูเด็ดๆ ก็หวังว่าทุกคนนะจะตามกันไปในเมนูเด็ดๆที่เราพากันไปวันนี้
แล้วก็ยังมีคาเฟ่อื่นๆอีกนะที่ปาร์ตี้เนี่ยเขาไป collab ด้วยทั่วประเทศเลย
ใช่ ทั่วประเทศเลยและแต่ละร้านนะจะมีเมนูเด็ดๆจากปาร์ตี้รอทุกคนอยู่
บอกเลยนะคะว่าสาย cafe hopping เนี่ยห้ามพลาดเลย ก็มีกิจกรรมด้วย
ใช่ ก็เข้าไปเล่นกันได้นะฮะ ในเพจ Party Snack ก็คือสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้เลย
อืม
มีของรางวัลอีกเพียบ แล้วก็มีร้านเด็ดๆ ให้ทุกคนติดตามอีกเยอะเลย
ใช่เลยจริงๆ ใครไปร้านไหนก็แบบว่าเอามาให้เราดูได้นะ
ใช่
เอามาอวดกันได้
อ่ะ ก็ขอตัวไปก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับ Eat Around ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ